คดีนี้นะฮะทาง อาร์ เอส ก็มั่นใจเลยครับว่าสามารถชี้แจงข้อมูลตามความเป็นจริงที่ศาลต้องการได้ และก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับ โอ้ที่เฮียพูดมาจริงหมดเลยนะครับอาทายอย่างของอิดเนี่ยใกล้เคียงที่สุดกับเข้าไปทางแฟนเทเชีย อีกก็ต้องกรอกเอกสารทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าชื่ออะไรทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนประวัติยังไง
ต้องครับ ใช่
เขาก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเอาไปส่งตามกิจกรรมที่ต่างๆเหมือนกันนะครับ
ยื่นไป ถูกต้องครับ
ซึ่งทางก็คงไม่ได้เมคขึ้นมา งานนี้ดูต่อฮะว่าทนายปุ๊กับนาธานจะว่ายังไงนะคุณ
ทำยังไงเนาะ
โอเคฮะ
แค่ใช้คำว่าตายไปแล้วจากสังคม เท่านั้นเอง
ใช่แล้ว
แรงอยู่ครับ
ครับ
มาครับ เราผ่อนคลายกันดีกว่าครับ สุดสัปดาห์อย่างนี้อิดเอาหนังดีๆมาฝากครับผม
ต้น
มาเริ่มกันเลยนะครับ กับหนังไทยเรื่องแรกครับ Who Are You ใครในห้องครับ เรื่องราวของหลอนระทึกขวัญจากเรื่องจริงครับ โดยผู้กำกับภาคภูมิวงศ์จินดา และมือเขียนบทจาก สิบสาม เกมสยองกับ Body ศพ สิบเก้า นำแสดงโดยนางเอกตัวแม่ครับ นกสินใจ ในบทบาทสุดท้าทาย Who Are You เป็นเรื่องราวของนิดาครับ แม่ค้าขายแผ่นโป๊ที่อาศัยอยู่กับต้น ลูกชายซึ่งป่วยเป็นโรคฮิคิโรมิ แยกตัวออกจากสังคมและขังตัวเองอยู่ในห้องมานานถึง ห้า ปี และเมื่อมีใครบางคนพยายามอยากรู้อยากเห็น บางสิ่งที่อยู่ในห้องห้องนั้น นิดาจึงต้องคลี่คลายและขุดคุ้ยความจริงทุกอย่างด้วยตัวเอง แม้จะต้องเผชิญหน้ากับฝันร้ายที่สุดในชีวิตก็ตามครับ
หลอนกันไปแล้วนะฮะ มาฮากันบ้างดีกว่ากับภาพยนตร์ comedy กองพันคึกครื้นทอทหารคึกคัก